ได้ใจความนะคะต้องเป็นไปตามกรอบที่รัฐบาลเขากำหนดไว้ฉะนั้นแล้วแต่ธกส.ในตอนนี้ก็ยังไม่โอเคนะคะว่าจะโอนเงินทันทีเลยก็ต้องขอดูความเหมาะสมสิ่งที่รัฐบาลกำหนด1 2 3 4มีอะไรถ้ามีครบพี่น้องชาวนาได้เงินจากธกส.อย่างแน่นอน มาในส่วนของนายชวลิตชูขจรนะคะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมแก้ปัญหาภัยแล้งนี่แหละค่ะว่าภายในเดือนตุลาคมนี้จะประกาศมาตรการช่วยเหลือภัยแล้งแก่ชาวนาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาโดยวันที่3ตุลาคมนะคะกระทรวงเกษตรจะหารือร่วมกับกระทรวงมหาดไทยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อหารือถึงข้อสรุปในมาตรการงดทำนาปรังและการทำประมงโดยสิ้นเชิงยกเว้นประมงกระชังที่เลี้ยงอยู่เดิมครอบคลุมเขตชลประทานลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา 22 จังหวัดแล้วก็ลุ่มแม่น้ำกลองโดยพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจะปลูกพืชผักได้เพียง 820,000 ไร่เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการขุดลอกคูคลองนะคะเกี่ยวกับการจะจ้างเกษตรกร300 บาทต่อวันนี่แหละค่ะก็ เป็นหลากหลายแง่มุมเนาะก็เป็นมาตรการใหม่ๆของครม.อีกแล้วแหละนะคะก็จะช่วยนะคะจ้างพี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยให้มีรายได้ก็คือจ่ายเป็นเงินเนี่ย300 บาทต่อวันในการขุดลอกคูคลองในช่วงหน้าแล้งนี่นะคะโดยคุณชวลิตก็ได้บอกนะคะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจะใช้วิธีการจ้างงานเกษตรกรในพื้นที่ขุดลอกคูคลองวันละ300 บาทมีงบปกติและงบไทยเข้มแข็งอยู่แล้วขณะนี้นะคะ 1,100 ล้านบาทแต่คาดว่าจะไม่เพียงพอเนื่องจากการจ้างงานต้องใช้เวลา 4 เดือนจากเกษตรกรรวม 260,000 ครัวเรือนครอบคลุมพื้นที่ 750,000 ไร่โดยรวมแล้วเกษตรกรจะได้รับรายได้จากโครงการนี้ประมาณครัวเรือนละ 24,000 บาทต่อ 4 เดือน รวมทั้งต้องสนับสนุนให้ทำอาชีพเสริมทั้งหมดนี้นะคะกรมส่งเสริมการเกษตรจะต้องปรับฐานการคำนวณใหม่ก็คาดว่าจะใช้งบประมาณนะคะร่วม 2,000 ล้านบาทถือเป็นมาตรการเร่งด่วนนะคะแล้วก็เป็นแผนในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะนำไปใช้ในลุ่มแม่น้ำแม่กลองด้วย ขณะที่ทางด้านของนายนิพนธ์พัวพงศกรนะคะนักวิชาการเกียรติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI นะคะก็ได้บอกเกี่ยวกับนโยบายจ้างงานชาวนา300 บาทต่อวันเนี่ยค่ะเพื่อขุดลอกคูคลองหรือว่าซ่อมแซมคลองชลประทานกรณีประสบปัญหาภัยแล้งไม่มีน้ำทำนาถือว่าเป็นการช่วยเหลือชาวนาได้ดีไม่น้อยเป็นมาตรการที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วและตรงจุดแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการทุจริตเพราะในการซ่อมบำรุงเป็นงานที่ทุจริตได้ง่ายนะคะอันนี้ TDRI ได้มีการท้วงติงมานะคะเป็นโครงการที่ดีแต่ต้องดูในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันด้วยนะเพราะว่าในการซ่อมบำรุงเนี่ยเป็นงานทุจริตได้ง่าย นอกจากนี้นะคะนักวิชาการ TDI ก็ได้กล่าวด้วยเหมือนกันว่าหากจะจ้างชาวนาทำเนี่ยก็ต้องมีมาตรการตรวจสอบที่เข้มงวดเพื่อไม่ให้จ้างบริษัทรับเหมาก่อสร้างมาทำงานแทนแล้วจ่ายหัวคิวให้กับชาวนาแทนโดยไม่ต้องทำงานเพราะที่สุดชาวนาก็ไม่มีงานทำอยู่ดีที่ผ่านมานักการเมืองหรือกลุ่มธุรกิจหากินกับงบประมาณซ่อมสร้างเป็นจำนวนมากสังเกตได้ง่ายๆก็คือในเรื่องของการซ่อมบำรุงจะราคาสูงกว่าปกติแถมคุณภาพเนี่ยก็ยังตรวจสอบไม่ได้อีกนะว่าคุณภาพนั้นมันดีแค่ไหนหรือการตรวจสอบก็ไม่มีมาตรการรัฐบาลจะเสียเงินเปล่านะคะเป็นการท้วงติงของนักวิชาการ TDRI นะ
แล้วนี่หม่อมอุ๋ยจัดซ่อมสร้างทั้งประเทศเลยนะคะเนี่ยเพื่อจะมาฉุด GDP เนี่ยอย่างนี้ช่องโหว่ในการทุจริตก็เต็มบ้านเต็มเมืองเลยสิคะเนี่ยและหลายโครงการเลยนะคะที่ดิฉันพูดไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
มีทั้งหลักร้อยล้านหลักพันล้านในการที่จะซ่อมแล้วก็สร้างเนี่ยนะคะ
ค่ะ น่าห่วง
โอ้
ระวังระวังนะ
งานจะไปหนักที่สปช.สิคะภาคปฏิรูปการทุจริตคอร์รัปชันโอ้โหงานหนักต้องมีผู้ร้องเรียนเยอะแน่ๆ
แน่ๆเลย
ร้องรัฐบาลเลยดิฉันว่าแต่ว่าก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่มีอะไรจะพูด
ใช่
ตามนั้น
ทีนี้ไปดูกันที่ภาพของชาวนากันบ้างค่ะหลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยบรรยากาศมันมีภาพชาวนาขอบคุณทหารที่ไปธกส.ดีใจกันแห่ขอบคุณทหารที่จ่ายเงินชาวนาอยู่ดีๆทำไมเมื่อวานนี้ชาวนาพิจิตรถึงบุกไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะเรียกร้องให้จ่ายเงินจำนำข้าวนะคะซึ่งเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่จ่ายเนี่ยภายใน15ตุลาคมปิดถนนทันทีค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่ามีชาวนาจากอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรกว่า 80 คนค่ะที่เดินทางมายังศูนย์บริการประชาชนทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะร้องเรียน แล้วก็เรียกร้องนะคะว่าได้รับความเดือดร้อนเพราะว่ายังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวที่รอมานานตั้งแต่เดือนตุลาคมของปีที่แล้วโดยได้ไป ร้องเรียนยังหน่วยงานรัฐหลายแห่งแล้วแต่ก็ไม่ได้รับการชี้แจงที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะซึ่งชาวนาทุกคนที่นำข้าวไปจำนำนั้นก็ได้รับใบประทวนในโครงการจำนำแล้วทางด้านของนางปิยพัฒน์พรหมสิทธิ์เนี่ยค่ะซึ่งเป็นแกนนำชาวนาก็ได้เปิดเผยนะคะว่าชาวนาเนี่ยได้รับแจ้งจากทางธนาคารธกส.ว่าเงินเนี่ยมาถึงแล้วแต่ต้องรอผู้มีอำนาจอนุมัติ ยังไม่สามารถที่จะเบิกเงินจ่ายให้กับเกษตรกรได้ทั้งนี้แกนนำชาวนาก็ระบุนะคะว่าขณะนี้เนี่ยชาวนาได้รับความลำบากเป็นอย่างมากโดยพยายามร้องเรียนตามช่องทางที่ทำได้จนหมดหนทางและหากยังไม่ได้รับคำตอบภายใน 15 ตุลาคมนี้จะดำเนินการปิดถนนในพื้นที่ทันทีนะคะหรือจะทำทุกอย่างในการประท้วงยืนยันว่าไม่ต้องการสร้างความเดือดร้อนหากไม่ได้รับเงินเนี่ยก็ต้องขอข้าวคืนนี้ชาวนาเขาบอกนะคะ ส่วนทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเพิ่งได้รับการร้องเรียนปัญหานี้เป็นครั้งแรก เรื่องของการรอนโยบายจากนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะพิจารณาในการเร่งรัดนะคะแต่ว่าทางสำนักปลัดสำนักนายกเนี่ยจะได้มีการประสานไปยังกระทรวงพาณิชย์เพื่อที่จะให้เร่งดำเนินการช่วยเหลือชาวนาต่อไปทั้งนี้ในส่วนนโยบายก็จะมีการสั่งการอย่างไรเนี่ยต้องรอนโยบายจากนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะพิจารณาเร่งรัดนะคะ ปลัดสำนักนายกเนี่ยก็จะเร่งไปที่กระทรวงพาณิชย์ด้วยเพื่อที่จะให้ช่วยดำเนินการเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะคะ
นั้นเป็นชาวนาพิจิตรคิวต่อไปค่ะรับบัตรคิวกันเลยนะช่วงนี้ อย่างที่บอกไปว่าเหมือนหัวกระไดไม่แห้งนะคะมาที่คิวต่อไปค่ะลำดับคิวนี้นะคะมาที่พนักงานลูกจ้างชั่วคราวขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเรื่องของเรื่องมันมาจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการจะปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการนะคะก็มีการปรับขึ้นเงินเดือนกันไป ใช่นะโดยประมาณนี้จริงๆเมื่อสักครู่นี้เห็นข่าวมีการปรับขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่รัฐสภาในการประชุมด้วยนะคะโอ้จากหมื่นเป็น 20,000
โอ้โห
โอ้เท่าตัวเลยเหรอคะ
เดี๋ยวอาจจะได้ลงในรายละเอียดเห็นคุณใบตองแห้งเอาไปโพสต์ Facebook ไว้แต่เป็นแบบพาดหัวข่าวรองๆอ่ะหลบๆอ่ะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ
อย่าให้เห็นเยอะ
ใช่ใช่นะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือทีนี้จะขึ้นเงินเดือนข้าราชการก็ขึ้นไปค่ะแต่มันปรากฏว่าก้อนงบประมาณที่เอามาไว้แจกจ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชการในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันมีจำกัดเมื่อถูกแบ่งนะคะไปเป็นส่วนของข้าราชการที่เพิ่มเงินเดือนแล้วทำให้เงินเดือนของพนักงานชั่วคราวลูกจ้างชั่วคราวต่างๆขององค์กรท้องถิ่นต่างๆนั้นเขาถูกลดลงมาบางคนเนี่ยเขาบอกว่าถึงขั้นถูกบีบให้ออกจากงานเลยนะ
อ้าว
ก็เลยทำให้เดือดร้อนสิคะและจะอยู่กันได้อย่างไรทำให้พนักงานลูกจ้างชั่วคราวขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่แหละค่ะต้องไปถึงทำเนียบเลยแล้วก็ร้องเรียนหลังรัฐบาลนั้นมีนโยบายปรับเงินเดือนข้าราชการแต่ไม่จัดสรรงบประมาณให้ท้องถิ่นเพิ่มเติมเป็นเหตุให้มีการใช้เป็นข้ออ้างในการปลดออกลดเงินเดือนและที่สำคัญนะคะก็คือมีการทำสัญญาจ้างเป็นรายเดือนด้วย โดยที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะก็จะได้เห็นพนักงานลูกจ้างชั่วคราวขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่แหละนะคะเขายื่นหนังสือร้องเรียนต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะนายกรัฐมนตรีกรณีรัฐบาลนั้นมีนโยบายปรับเพิ่มเงินเดือนข้าราชการแต่กลับไม่ได้จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เลยทำให้เป็นข้ออ้างค่ะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เทศบาลต่างๆในการปลดพนักงานที่เป็นพนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านั้นเนี่ยออกหรือมีการทำสัญญาจ้างจากครั้งละ4 ปีกลายเป็นรายเดือนเลย คือชีวิตก็เริ่มไม่มีความมั่นคง ใช่ค่ะวางแผนอะไรล่วงหน้าไม่ได้เลยเพราะว่าว่ากันเป็นเดือนๆไปแบบนี้เป็นต้น
หลายกรณีก็มีการปรับลดเงินเดือนพนักงานจ้างลงค่ะเช่นเคยได้เดือนละ 12,000 เหลือ 9,000 แบบนี้ เลวร้ายที่สุดคือบีบให้ออกค่ะนะคะหรือว่าสั่งปลดออกทันทีก็มี ซึ่งการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการดังกล่าวเนี่ยนะคะเป็นผลกระทบกับลูกจ้างท้องถิ่นทันทีกว่า 240,000 คนเพราะว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดการจำกัดงบประมาณด้านบุคลากรเอาไว้เจ้าหน้าที่ระดับล่างสุดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงได้รับผลกระทบทันทีไม่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลค่ะที่ต้องการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ระดับล่างสุดคือบางทีเนี่ยมองข้าราชการระดับล่างว่าล่างสุดแล้วไงแต่ในองค์กรท้องถิ่นมันมีล่างกว่านั้นอีก
ค่ะ
นะคะเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานท้องถิ่นที่ถูกจ้างออกหลายคนในอายุมากนะคะแล้วก็มีภาระทางครอบครัวรวมถึงก็ได้ทำหน้าที่รับใช้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางองค์กรเนี่ยมายาวนานเลยแต่กลับได้รับผลการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมจากรัฐค่ะซึ่งการเดินทางมาเรียกร้องในครั้งนี้หลายๆคนก็ถูกข่มขู่นะคะถูกขัดขวางนะคะไม่ให้มาร้องเรียนกับนายกรัฐมนตรีด้วย ซึ่งข้อร้องเรียนของกลุ่มพนักงานลูกจ้างชั่วคราวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะก็คือขอให้นายกรัฐมนตรีช่วยระงับการยกเลิกสัญญาจ้างพนักงานจ้างทั่วประเทศไว้เป็นการชั่วคราวก่อนเพื่อเยียวยาและพิจารณาแต่งตั้งผู้แทนฝ่ายต่างๆแล้วก็มาร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนค่ะยั่งยืนมาอีกแล้ว
มันจะยั่งยืนไปถึงไหนเนี่ยคนเขาจะตกงานกันอีกตั้งเยอะ
จริงๆก็เห็นใจอปทนะคะเพราะว่าถ้าศึกษาโครงสร้าง การบริหารจัดการบ้านเราเนี่ยมันยังคงมีการทับซ้อนกันอยู่ในหลายส่วน อย่างอปทหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะมีอบจอบตอะไรไปใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยงบประมาณบางส่วนเนี่ยเขาเก็บงบจากภาษีท้องถิ่นและมีงบจากส่วนกลางไปช่วยบ้างทีนี้เฉพาะการเก็บงบจากภาษีท้องถิ่นเนี่ยค่ะแค่จ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการประจำเนี่ยก็จะหมดแล้วนะทีนี้เนี่ยในบางทีถ้าส่วนงานมันเพิ่มมากขึ้นสามารถเปิดกรอบในการรับพนักงานที่เรียกว่าพนักงานจ้างของอปทเข้ามาทำงานเนี่ย เขาก็มาช่วยงานได้แต่ก็ไม่ใช่ข้าราชการไงคะทีนี้เนี่ยพอมีการปรับขึ้นเงินเดือน อาจจะ 10% หรือไม่ถึง 10% อย่างที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ยพนักงานที่เป็นข้าราชการประจำเนี่ยเงินเดือนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เงินที่มีอยู่เท่าเดิมเนี่ยมันก็ไม่สามารถไปจ่ายพนักงานจ้างของอปทได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
มันจึงจำเป็นที่จะต้องมีการหนึ่งเอาแบบประนีประนอมที่สุดบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ขุ่นปรับลด เลวร้ายสุดคือถ้ามันไม่พอจริงๆคือให้ออก ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องกลับไปพิจารณาที่ต้นขั้วว่าถ้าคุณต้องการ
จะช่วย
ที่จะเพิ่มเงินที่จะเพิ่มเงินหรือว่า เพิ่มเงินเดือนให้กับข้าราชการ
อืม
คุณก็ต้องมีงบจากส่วนกลางกระจายไปให้กับอบทด้วย
เพิ่ม ใช่ค่ะ
เพื่อที่เขาจะมีเงินในการจ่ายคือภาระเดิมมีอยู่แล้วแล้วมาเพิ่มภาระในเรื่องของเงินเดือนประจำเพิ่มขึ้นอีกเนี่ย งบซ่อมแซมเดือนปีหนึ่งปีหนึ่งก็ไม่ใช่จะเยอะนะคะแล้วบางทีเนี่ยชาวบ้านไม่เข้าใจนะคุณชุติมาคุณนิสนันคุณกุลธิดา
ค่ะ
ค่ะ
บางทีถนนหนทางพัง อยู่ในเขตอบตเนี้ยทำไมคุณไม่ดูแล มันไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบล แต่มันเป็นทางหลวงชนบทซึ่งทางหลวงชนบทเราต้องเป็นคนดูแล ไม่ได้อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทย
อ๋อ
คือ งบไอ้ที่จะซ่อมเนี่ยในถนนในหมู่บ้านน่ะได้
ค่ะ
อันนั้นน่ะทำได้แต่ถนนตัดผ่านที่มันดูมันอยู่ดีๆเราจะไปแทรกแซงงานของส่วนอื่นอ่ะมันทำไม่ได้
อ่า
อืม
คือมันก็เลยทำให้ชาวบ้านเขาไม่เข้าใจก็ฉันไม่รู้อ่ะฉันรู้แต่ว่าฉันมีอบตฉันก็ต้องไปเรียกร้องกับเธอ
อบตต้องรับผิดชอบแค่นั้นต้องปรับกระบวนความคิดกันใหม่
อ่ะ ค่ะ
จะตกคุณกุฎิดาจะล่วง <laughs> ไม่มีอะไร
คือคุณกุลธิดาบอกว่าอย่าพูดใช่ไหมคะ
พอ
เหรอคะ อะไรลักษณะแบบนั้นคือเหมือนพยายามที่จะอธิบายโครงสร้างอะค่ะว่ามันมีปัญหาหลายอย่างเพื่อที่จะนำสู่การแก้ไขในแบบนั้นไหมคะอ่ะพักกันหรือยังไงค่ะ
พักก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะพักก่อนสักครู่ค่ะ
ค่ะ